คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม พับจี มังนะครับผมนะอ่ะโอเคจัดไปนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับอ่ะไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมา เจ็ดพัน นะครับก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์นะครับแบบสวยๆไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับวัยรุ่นบิ๊กกาจูนะครับผม ก็ไป bet ห้าสิบก่อนแล้วกันนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับครึ่งหนึ่งนะครับผมนะเออ อ่ะโอเคนะครับก็ได้มาแปดหมุนนะครับมา โอ้โหว้าวรัวๆเลยนะครับผมวัยรุ่นอะไรครับเนี่ย เกินไปวะนะ เกือบไม่รอดไปเลยไม่ล่ะวัยรุ่นเออมาถือว่ามาแบบสวยๆอยู่นะครับเออรู้เรื่องนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับผม ก็เกือบไม่รอดนะครับโอ้โห อ่ะโอเคนะครับก็ขอกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ อ่ะโอเคนะครับสวยงามครับมาก็ไปนะครับผม พลิกกลับมาได้เฉยนะครับผมไม่รู้นะอ่ะโอเคนะครับสวยพี่สวยครับ กดหยุดไปเลยนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับเออรู้เรื่องนะ อ่ะโอเคดอกนี้โอ้โหเต็มคาราเบลนะครับ หมับก็ไปโอ้โหหมดแผงนะครับผมวัยรุ่นเออ อ่ะสวยงามครับ ก็ถือว่าจากกันแบบโจ๊ะๆนะครับคลิปนี้เนาะเออมาว่ะ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ สองพันแปดร้อยหกสิบ นะครับผมเออรู้เรื่อง อ่ะแปดหมุนนะครับโอ้โหรอดเฉยนะครับวัยรุ่น โอ้โหหนึ่งหมื่นแตกหมื่นนะครับอ่ะมาขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่ะโอเคนะครับมาแปดหมุนเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ <coughs> อ่ะขอสวยๆนะครับผม เออวายมาจังหวะนี้มับสวยเต็มกาลาบิลหมดแผงเออ เอาสวยงามครับผมเป็นไงหมดแผงเฉยนะครับนะ <laughs> เต็มกาลาเบลนะครับมากดหยุดไปเลย อ่ะโอเค เออมาว่ะทุกคนปั๊บจีมังเอาเรื่องเลยนะครับเออ อ่ะกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับดอกนี้ถือว่าเต็มกาลาเบลนะครับผมทุกคนนะเออ วันนี้โดนไปหนักหน่อยนะครับก็ไม่ก็จะตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับผม <coughs> ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี นะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นเออ เป็นไงมาแต่ละดอกอย่างแจ่มนะครับ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับเออรู้เรื่อง อ่ะโอเคนะครับนะ กดหยุดไปเลยนะครับ แปดพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับเป็นไงแต่ละดอกหวานเจี๊ยบนะครับผม ก็ตามอีกแสนกว่านะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลเฮ้ยสวยเป็นไง นี่เออเต็มกราฟนะครับ อ่ะโอเคนะครับรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีแจกกันนะครับในช่อง พี จี V สอง นะครับอ่าโอเคนะครับใครยังไม่นอนนะครับนะเออห้าซองนะครับหรือไม่ก็สี่ซองนะครับ ยอดซองสองร้อยเหมือนเดิม ไม่พูดเยอะนะครับมา แต่โคตรจัดนะครับคลิปนี้เออมาสิ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็โอ้โหเป็นไงซื้อมาสองไม้นะครับดุดันจริงๆนะครับผมวัยรุ่น โอ้ยสองหมื่นกว่านะครับเต็มคาราเบล ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมวัยรุ่นก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ